สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการเรื่องเล่าเมื่อเช้านี้นะครับ มีรายงานมาว่าเกิดเหตุการณ์นักเรียนคลุ้มคลั่งหรือที่เรียกว่า love ครู very much นะครับทำให้นักเรียนกลุ่มนี้เกิดอาการคลั่งไคล้และต้องการในตัวคุณครูที่ปรึกษาเป็นพิเศษ เราไปชมภาพตัวอย่างกันเลยนะครับ โอ้โห และจากภาพตัวอย่างนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่านักเรียนกลุ่มม.6/5 เกิดอาการคลั่งไคล้และต้องการในตัวคุณครูที่ปรึกษามากจริงๆเลยนะครับ และในขณะนี้นะครับ มีรายงานสดจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีว่านักเรียนกลุ่มม.6/5 ครับ เกิดอาการคลุ้มคลั่งอีกแล้วครับ เราไปติดตามชมจากนักข่าวภาคสนามนะครับ คุณตีลักษณ์คงธนสุวรรณครับ
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดมีนักเรียนคลุ้มคลั่งโดยไม่รู้สาเหตุ
รักคุณตุ้ยจังเลย รักสองคนเลย จุ๊บจุ๊บอยู่ไหนกันสองคนเลยคุณตุ้ยคุณจุงคุณตุ้ยคุณจุง
ราชวิทยาลัย อันใหญ่ยิ่ง งามเพลิดพริ้งคุณธรรมเลิศล้ำค่า
คำสั่งจากคณะครู คำสั่งจากคณะครูสร้างชาติ เรื่องให้บุคลากรมารายงานตัวเพิ่มเติม ฉบับที่ 6/5 เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปด้วยความราบรื่น และสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยไว จึงขอเรียนอาจารย์ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ เข้ามารายงานที่หอประชุมบุปผา 1 ในวันที่
19 มิถุนายน
พ.ศ. 2557 ในเวลา 07:00 ถึง 11:00 ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ อาจารย์ธีรพัฒน์คงกัน และอาจารย์นภนุช เขาศรีวงศ์ จากเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการศึกษาในขณะนี้ มีนักเรียนรวมตัวกันก่อความวุ่นวาย เพื่อต้องการเรียกร้อง อาจารย์ทั้งสองท่าน อันเนื่องมาจากความหล่อเหลาของอาจารย์ธีรพัฒน์คงกัน และความสวยสุดเซ็กซี่ของอาจารย์นภนุชเขาศรีวงศ์ จึงขอเรียนอาจารย์ทั้งสองท่านเข้ามารายงานตัวในสถานที่ดังกล่าวในเวลาดังกล่าวด้วยครับ
บอกรักครู เรารักครู รักคุณครู ก็ไม่มีอะไรมาก รักครูมาก รักคุณครู I love teacher. รักจันตุ้ย รักจันสูง รักนะ จุ๊บจุ๊บดูฝั่งนัชชานะคะ รักครู เรารักครู จุ๊บจุ๊บ
เรารักครู
รักคุณดิว
ฉันผิดเอง
ทำเธอรักมากมาย
ฉันผิดเอง
จนต้องมาเจอกับความวุ่นวาย
เธอนั้นต้องเข้าใจ เพราะฉันไม่อาจรักเธอได้ทุกคน